อ่า
สวัสดีครับท่านผู้ชม
นี่เอาแล้ว
เอาละ กูได้ generation ใหม่แล้ว
เอา
กูได้ gen ใหม่มาพากแทนแล้ว
ครับ นี่โอ้ยิ้มสวยด้วยนะ
หน้ายาวกำลัง
หน้ายาวกำลังเข้าแถบครับ
จับตาดูให้ดี
จับตาดูให้ดีครับ
จะเร็วแค่ไหน
จะเร็วแค่ไหน
จากอูแจ็คบางย่าแพรก
จากโอลุงแจ็คปัญญาแพทย์
นี่ สบายแล้วกูตกงานแล้ว
<laughs> โอ้ยเอาไว้
สุดยอด สุดยอดฮะ สุดยอดครับ
หมายเลข160ครับเทพพิทักษ์ส่งเสริมช่างแจ็คบางยาแพรก VYP Racing Part Thailand ต้นดูไบ Boomer Thailand ครับเมื่อวานวิ่งไว้ 7.665 ครับ
ไม่ได้ให้เงิน
<laughs> โอ้โห <laughs> โอ้
เอาติ๊กเกอร์ไปให้พ่อเอาติ๊กเกอร์ไปให้พ่อ
เออ
ไม่ได้ให้ตังค์
<laughs> โอ้โหเยอะกว่าจริง เยอะกว่าจริง
ให้มาพากแท้ๆ
เออ
เราหยิบจะแจกสติ๊กเกอร์หลาน
เออ
หลานสวนมาเลยครับท่านผู้ชม
ไม่ต้องให้ไม่ต้องให้
ไม่ต้องเอาไม่เอาไม่เอาเงินในบัญชีหนูมี 30,000
<laughs>
นี่เหี้ยเยอะ
ยอมเลยอ่ะ
เยอะกว่ากูอีกมึง
<laughs> ไม่มีใครมี 30,000ด้วยตอนนี้
<laughs> ดูครับเร็วกว่าเดิมหรือไม่
7.665 เมื่อวานนี้ครับ
จะเป็นแชมป์ในรุ่นนี้ต้องเร็วกว่า 7.318 ครับจิม
ลุ้นอีกแล้วครับช่างแจ็ค
เรียบร้อยครับ จอดเลยโอ้โหน้ำซีอิ๊วครับซีอิ๊วครับ
โอ้ยังดีที่ระยะสั้นครับ
ซีอิ๊
คราวนี้เหลือแค่เบญจรงค์ชมัยกุลครับ ที่เป็นแชมป์อยู่แล้วครับในรุ่นของ DRAGSTERGD ทำเวลาที่ 7.318 เมื่อวานนี้ครับ
ครับ
เดี๋ยวดูครับว่าจะออกมาวิ่งหรือเปล่า
ดูอีกทีครับตั้มตรงนี้เรียบร้อยครับ
แต่จริงตอน burn ก็มีเสียงแปลกๆแล้วนะ
โหนแล้วล่ะคงโหน
ครับ
หนึ่งคือโหนสองคือรันเมื่อวานสร้างความเสียหายไว้อยู่แล้ว แต่บางทีมันอยู่ในจุดซ่อนเร้น
ครับ
ที่ไม่สามารถที่จะล้วงลึกเข้าไปทำความสะอาดได้
ถูกต้อง
ก็เลยต้องเดินไปหยิบเพนภาคพญานาคสูตรถั่งเช่าเข้าไปบำรุงร่างกาย
ครับ
พอเดินสักพักเริ่มหิว
ต้องทำไง
ก็แวะไปสินธรสเต็กเฮาส์
อ๋อ
พร้อมกับจิบพญานาคไปด้วย
โอ้โห
หลังจากนั้นก็ไม่รู้จะทำอะไรพอมีพละกำลังเรี่ยวแรง
ครับ
ก็ไปซ่อมรถโดยใช้เครื่องมือของ
โอซุกะ
ยิงน็อตไปยิงน็อตมารถคันเก่าน็อตลูดเดินไปซื้อรถใหม่ยี่ห้อ
โตโยต้า แต่ซื้อโตโยต้าแล้วเนี่ย อยากจะได้ช่วงล่างที่มันหนึบขึ้นไปอีก ก็ไป Explorer ซื้อโชค
ซื้อโช้คมาแล้วจะใส่รถเฮ้ยรถมันมีสิ่งสกปรกเล็กน้อย
ครับ
ก็เลยต้องเอาไว้ brake cleaner มาฉีดสักนิดหนึ่ง
ถูกต้อง